เจาะแจ๊หลังเลน
สนับสนุนโดยหนังเอ็กซเรย์โดยศูนย์บริการที่เป็นมิตร
5 4 3 2
วันนี้เจาะแจ๊หลังเลนจะพาไปบุกเบื้องหลังกองถ่ายหนังสั้นในโครงการหนังเอ็กซเรย์เรื่องโปรดระวังแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ซึ่งเรื่องนี้จะถ่ายทอดออกมาในรูปแบบไหนนั้น เราไปเจาะลึกเบื้องหลังการถ่ายทำหนังสั้นเรื่องนี้กันดีกว่า ซึ่งกำกับโดยคุณมุกปิยการบุตรประเสริฐ ผู้กำกับอารมณ์ดีมากความสามารถกันเลยดีกว่าครับ
จริงที่เริ่มเก็บมันไว้ไม่ไหว อยากให้เธอรู้ว่ามีคนคอยอยู่ให้ระบาย
ก็น่ารักดีค่ะน้องสองคนน่ารักดีแล้วก็ มีความสามารถทางการแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โดยเฉพาะน้องพราวเนี่ยก็แบบเป็นเด็กอารมณ์ดีเป็นเด็กตลกแล้วก็เป็นเด็กมี attitude เกี่ยวกับเรื่องเพศแบบ เวลาเราคุยกับเขาเราก็รู้สึกแบบเด็กคนนี้แบบมีความมั่นใจดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะมารับบท น้องสาวที่ชื่อก้อยในเรื่องเรานะคะได้อะไรเงี้ยค่ะ เรื่องเราจะเป็นเรื่องของครอบครัวหญิงล้วนอะไรเงี้ยค่ะที่แบบจะต้องมาพูดกันเรื่องเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามทำให้มันออกมาในแง่ในบทพูดหรือในอะไรให้มันดู เรียบง่ายแล้วก็ให้ดูเข้าใจง่ายแล้วก็ให้ดู ตลกตลกอะค่ะเป็นไม่ต้องแบบจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันค่ะก็แบบค่อนข้างยากคือพอจะต้องใส่ฟันปลอมอะค่ะแบบเอาหมากฝรั่งยัดด้านบนด้านล่างอย่างเงี้ยมันจะเจ็บตรงเนี้ยค่ะ ลำบากนิดนึงตรงใส่ฟันแล้วก็พูดไม่ค่อยชัด
สนุกดีอะค่ะ ก็พุ่มกับก็เป็นมิตรดีอะค่ะ แล้วก็แบบ ตื่นเต้น แบบเป็นครั้งแรกค่ะที่มาแสดง
ติดตามกับเบื้องหลังกองถ่ายหนังสั้นเรื่องต่อไปได้ที่รายการเจาะแจ๊ะหลังเลน รับรองสนุกไม่แพ้กัน หรือติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการได้ที่ www.facebook.com/xrayfilm
โปรดระวังแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
สนับสนุนโดยหนังเอ็กซเรย์โดยศูนย์บริการที่เป็นมิตร
เจาะแจ๊หลังเลน